สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ สำหรับวันนี้นะครับหนูก็จะนำข้อมูล เกี่ยวกับนะครับ แปลอักษรใต้ปริศนาพระอาจารย์ชัยชนะมาฝากแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆทุกท่านนะครับ สำหรับนะครับแม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆนะครับ ที่เดินทาง นะครับ จากบ้านมาก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับด้วยความ ห่วงใยนะครับ จากหนูนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ รบกวนนะครับกดติดตามคำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยนะครับให้หายเป็นสีแดงนะครับแล้วก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับ แล้วก็กดแชร์ท่านใดที่มีกลุ่มนะครับก็แชร์ลงกลุ่มท่านใดที่มี หน้าเฟซก็แชร์ลงหน้าเฟซนะครับก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ แล้วก็เลื่อนไปคำว่าทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากหนูนะครับ หนูก็ให้ด้วยใจนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูกันเลยนะครับว่า แปลอักษรใต้ปริศนานะครับ พระอาจารย์ชัยชนะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าอักษรนะครับตัวแรกนะครับ โชคดีนะครับคำว่าโชคดีนะครับนี่ โชคดีนะครับจะมาตรงกับตัวนี่นะครับ นี่ตัวเลขที่สี่นะครับ คำว่าโชคดีตัวเลขที่สี่นี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับที่ ตีออกมานะครับจะเป็น หนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับ หรือหนึ่งเจ็ดนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมมาดูนะครับคำว่ามีเงินนะครับ มีเงินจะมาตรงกับตัวนี้นะครับตรงกับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เฉียดเฉียดหน่อยครับ นะครับ ตัวนี้นะครับอาจจะเป็นนะครับ เป็นหกก็ได้นะครับหกศูนย์ หรือเก้าศูนย์นะครับ ตัวนี้แอดขออนุญาตเขียนข้างล่างนะครับตัวมา ตัวนี้นะครับมาตรงครับก็จะเป็นหกศูนย์เลยนะครับนี่ นะครับหรือนะครับศูนย์หกก็ได้นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูคำว่า เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับตัวนี้มันจะเชื่อมไปข้างบนนะครับเห็นเห็นหรือเปล่านะครับจะเป็น จะเป็นศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับนี่ นะครับ มาดูคำว่าตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีจะมีเชื่อมนะครับ นะครับเชื่อมตรงนี้นะครับ ตรงนี้ดูดูดีๆก็น่าจะเป็น เป็นสามก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นสามนี่นะครับ ตรงหัวนะครับหัวคล้ายๆยอยักษ์นี่นะครับ เป็นสาม เนื่องจากตัวนี้พ่วงมาติดกันนะครับอาจจะเป็นสามหกก็ได้นะครับนี่ สามเก้านะครับ นี่นะครับ แต่นะครับอักษร ทั้งหน้านะครับปริศนานะครับ หนูก็ได้แปลไปจากคลิปก่อนเลยนะครับแต่ตัวนี้มาแปลอักษรนะครับ โชคดีมีเงินตลอดทั้งปีนะครับนี่นะครับ หรือจะเป็นนะครับ สี่หกศูนย์ก็ได้นะครับนี่ ถ้ารวมนะครับถ้ารวมสามพยัญชนะนี่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งก็ได้นะครับนี่หรือจะเป็นนะครับ หกหนึ่งสามก็ได้นะครับ นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับสรุปออกมานะครับ ตัวนี้ก็สรุปแล้วนะครับนี่ ครับ สรุปออกมาแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็จะมีนะครับ แถวด้านล่างนะครับแถวด้านล่าง นี่นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ด หกศูนย์นะครับแล้วก็เก้าศูนย์ สามหกนะครับแล้วก็สามเก้านะครับ ผลงานนะครับงวดที่ผ่านมาย้อนไปดูได้เลยนะครับ หนูก็แปลก็ก็ถือว่าเข้านะครับ งวดวันที่ หนึ่งนะครับเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ถือว่าเข้านะครับ เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขนะครับหรืออักษรเท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับใช้หลักสถิติและหลักความน่าจะเป็นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดก็ขอให้ทุกท่านโชคดีห่างภัยนะครับ จากอันตรายใดๆนะครับทั้งสิ้นเลยนะครับ สิบนิ้วนะครับขอประกบพนมมือนะครับยื่นขึ้นสุดแขนนะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับและสวัสดีครับ